สวัสดีครับ วันนี้จะพาพี่น้องมา ชม การปลูกต้นไม้นะครับ การทำสวนขนาดย่อมนะครับ ผมนะครับก็มาเป็นผู้ชมเท่านั้นนะครับ แต่คนที่ทำนะครับก็จะมี
เป็นภรรยาผมเอง คนที่
มีคุณอ้อนะครับ แล้วก็ คุณกี้นะครับ วันนี้ก็มาสวมบทบาทนักการเกษตรนะครับ ก็วันนี้ เรามาดู แปลงเกษตรนะครับ ขนาดย่อมนะครับ ซึ่ง อยู่ข้างบ้านผมเองนะครับ แปลงเกษตร เราก็พยายามทำ หลายสิบรอบแล้วนะครับ แต่ก็ไม่เคยสำเร็จนะครับ วันนี้ก็จะพา ทุกท่านมาชมนะครับ ว่าจะสำเร็จหรือไม่นะครับ นะครับพี่น้องดู
เยอะมาก
กะเพราแดงนะครับเออ กะเพราเขียวก็มีนะครับ นี่นี่
เธอเธอทำไมไม่ส่องสวยๆเรา
นี่นี่โอ้
ไปส่องกะเพราต้นนี้อีก
นะครับ กะเพรานะครับ ตอนนี้เราเสริมกะเพรามาอีกนะครับ นี่พี่น้อง นี่ นี่นี่นี่สวนนี้ก็จะเป็นสวนกะเพรานะครับ ชาวบ้านไหนที่ผัดเนื้อผัดหมูนะครับ ไม่มีกะเพรา สามารถสั่งซื้อได้นะครับ กะเพราแบบ รสจี๊ดจ๊าดเลยนะครับ
แดงกะเพราแดง
ผมกินมาแล้วนะครับ จี๊ดจ๊าดนี่ไม่ใช่เข้าห้องน้ำนะครับ แต่ อร่อยนะครับ อร่อยอร่อย คุณกี้นะครับออมกำลังไว้นอนด้วยนะครับ เพราะว่า ตอนนอนก็รู้สึกว่าฝันเยอะนะครับ ครับ โอเคนะครับ โอ้จบ ไปไปชมใกล้ๆนะครับ การพรวนดิน
ไม่ผสมดินกำลังผสมดินอยู่ค่ะ
เออผสม ผสมดิน
ผสมดิน
โอ้โห
เหนื่อยแล้วค่ะ
จบนะครับ ต้อง ต้องได้เวลาเปลี่ยนแล้วนะครับ จบ
หวานพืช
ถ้าขวานทื่อก็ต้องรับนะครับ มันจะได้คม นะ
ส่วนนี้เราก็จะเป็นพืชสวนครัวนะคะ เราเริ่มต้นด้วยการขายใบมะกรูดไปแล้วนะคะ แล้วก็ใบกะเพรา เพราะว่าที่บ้านจะชอบทานพวกใบกะเพราอ่อนๆ ใบมะยอดใบมะกรูดอ่อนๆ เราก็เลย จะลงเป็นจริงเป็นจังก็คือกะเพรา ใบกะเพรานะคะ ไปส่งที่ตลาดก็ได้ก็ ทำเงินได้หลายบาทแล้วนะคะ ค่ะ แล้วก็ใบมะกรูด ใบมะกรูดเรา มันออกมาน้อย เพราะว่าเราเด็ดยอดทานหมด ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่ นี้กำลังเพิ่ม เพิ่มใบกะเพรา แล้วก็เพิ่ม อ่าพริกพริกมาด้วยค่ะพริก แต่เป็นพริกของสุพรรณพริกพริกอ่อนสุพรรณ
เชิญชวนคนที่มีพื้นที่เล็กๆน้อยๆ
ค่ะ ค่ะเรามีพื้นที่แค่ สองฝ่ามือ <laughs> ก็ปลูกปลูกลงกระถาง ค่ะปลูกลงกระถางอย่างเดียว ไม่ได้ลงไม่ได้ไม่ได้ลงดินลง ค่ะ ถ้าถ้ามีพื้นที่นะคะปลูกได้กะเพราปลูกง่ายค่ะขึ้นง่ายด้วย
ปลูกกะเพรานะครับปลูกในกระถางแต่ไป ไปไปขึ้นอยู่ตามตามพื้นนะครับ นี่นะครับตัวอย่างนะครับ เราปลูกในกระถางแต่มันชอบขึ้นบน <laughs> เยอะแยะไปหมดนะครับ ผมก็แปลกเหมือนกันนะครับ เกิดผลที่กะเพรานะครับปลูกหลายอย่างแต่ มัน มีผลแบบผลิตมากมายนะครับ อันนี้ก็กะเพรานะครับเนี่ยพี่น้องเห็นไหมนี่กะเพรา กะเพรากะเพรา กะเพรานะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรา เดี๋ยวใกล้เสร็จเดี๋ยวก็มาดูผลงานกันนะครับ ตอนนี้ก็ ขอพัก สักนิดหน่อยนะครับโอเคครับ